เฉยๆ
ลันลัน
ปอโปงวงคุณช้างมันยืดยาวได้หรือเปล่ามันดูย่นๆเหมือนสปริงอ๋องวงช้างสามารถยืดหดได้นะคะแล้วก็บางเชือกก็คือยืดได้เยอะมากค่ะสตังค์ใครตก1
ลันลัน
ล้านบาท ค่ะ
เออ
งวงน้องช้างสามารถยืดยาวได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าถ้าเขามีเชือกกั้นหรือมีรั้วกั้นพยายามอย่ายื่นตัวเข้าไปใกล้เพราะว่าที่เขากั้นไว้เนี่ยคือระยะงวงแต่งวงสามารถยืดยาวออกมาจากระยะที่เขากั้นได้อีกนะแม่เพราะฉะนั้นแล้วช้างเขาสามารถคว้าตัวเราไปได้สบายๆเลยนะคะแล้วช้างเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แต่งวงนะคะเขาใช้การย่อตัวช่วยด้วยนะคะย่อขาแล้วก็ยืดตัวไปข้างหน้าแล้วก็ยืดงวงออกไปอีกเพราะฉะนั้นเขาสามารถยืดงวงเพื่อที่จะคว้าเราได้ในระยะไกลมากนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังในการเข้าหาให้ดียิ่งถ้าช้างไม่มีพี่ควานอยู่ไม่เข้าหาเลยนะคะปลอดภัยที่สุดเพราะว่าพี่ควานเนี่ยเป็นประกันชีวิตชั้นหนึ่งของเรานะคะ <laughs> ถ้าไม่มีเขา เราอาจจะเสียชีวิตได้นะคะเราต้องระวังนะคะ พี่ทำอะไรคะ พี่ทำอะไรคะ ไหนคะสวัสดีค่ะหรือยังคะ ไหนคะสวัสดีอุ้ยงาใครนะจิกปีคอดูงาเนี่ย งาใครนะแล้วพี่ตาแดงพี่ง่วงนอนทำไมพี่ไม่นอนนะคะฮะแล้วพี่ไม่นอนนะคะลูกแล้วพี่ทำตาเหลือกตาปิ้นนะลูก อุ้ยขาพี่ยาวมากเลยทรงเดียวกับแม่เลย ว่าไม่ได้แม่เขาก็ขายาวพ่อเขาก็ขายาวเนาะ น่าจะสูงอยู่บาลันน่ะ
นี่ก็ได้พระเมเนาะ
เป็นสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์จริงๆใช่ค่ะอวัยวะของช้างหลายอย่างพิเศษมากแม่สมองของช้างนะแม่เคยไปดูสารคดีที่ ด็อกเตอร์ของชาวต่างชาติเขาทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของสมองช้างนะแม่ คือมันมีความพิเศษแล้วก็ซับซ้อนมากมันแสดงให้เห็นว่าช้างเนี่ยเขาสามารถ มีความทรงจำมีความจำที่ดีมากนะคะ มันก็ทำให้เราอาจจะคาดเดาได้ว่าหลายๆคนที่เคยถามมาว่าเขาไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่แล้วเขาเจอพ่อแม่เวลาโตเขาจะจำกันได้ไหมคะคิดว่าจำได้เพราะว่าหลายๆเชือกก็แสดงให้เราเห็นนะคะว่าเขาจำพ่อเขาได้ พี่รันพี่ไม่นอนนะลูกพี่ตาแดงมากรู้เลยว่าง่วงแต่พี่ไม่นอนใช่ไหมคะ พี่เดินทั้งวันเลย <laughs> แม่ใบตองก็คือจะหยุดพาลูกเดินกี่โมงนะคะ <laughs> เดินทั้งวันจริงๆนะคะ บาลันจริงๆเป็นช้างที่วัยใกล้เคียงกับแทนทองแล้ว ก็มีนานะแม่แต่ว่าตัวเล็กมากนะคะ
เราไม่ได้เห็นแทนทองนานแล้วเนาะ
โอ้ ไปแอบถ่ายคลิปบอ ไปแอบถ่ายคลิปแทนทองบอ เต้ากระหล่ำปอ จิกกล้องใช่ไหมแม่ ตาจิกมากได้ตาจิก <coughs> ไม่เรียกว่าตาจิกแม่นี่เขาเรียกว่าตาเหลือกนะคะ <laughs> น้องบาลัน
เป็นแบบเบ้าช่องตาใหญ่แต่ลูกตาเล็ก
ใช่แต่ตาเล็ก แต่ลูกก็ตาเล็กไม่เหมือนมีนามีนานี่ตาใหญ่มาก
ตาแบบ
ลูกก็ตาใหญ่มากมีนา
เบียดอยู่ในนั้น
ใช่ มีนานี่ตาใหญ่มากนะคะแทบจะเห็นแต่ตาดำหมดเลยแม่แต่อย่างเงี้ยบาลันจะเห็นว่าลูกตาดำเขาเล็กนะคะก็จะค่อนเห็นเหมือนตาเบลอโพลงตลอดเวลา <gasps> ตกใจอะไรอะลูก
น้องไปเจอผีมา
<laughs> หน้าเหมือนเจอผีจริงๆอะพี่ตกใจ
น้องไปเจอผีมาขอเล่าหน่อย
<laughs> ดูตาดิ ตาน่ากลัวมาก บาลันตาแดงโดนลุงข้างบ้านส่งเสียงกวนนอนไม่หลับหรือเปล่า <laughs> ลุงข้างบ้านกลางคืนก็ไม่ค่อยร้องแล้วมั้งเดี๋ยวนี้แรกๆวันที่พี่ทูมานะตลกมากเลยอะมาคุยกับควานที่คอกช้างน้อยตรงเนี้ยทุกคนบอกเลยมาได้รับเลยน้องโปรดห้องคืนห้อง <laughs> พี่ทูคือร้องเก่งมากช่วงแรกๆคือการปรับตัวเนาะเขายังไม่คุ้นที่ไม่คุ้นกลิ่นเนี่ยเขาก็จะร้องบ่อยพอเขารู้สึกว่าตื่นตกใจหรือว่าควานยังอยู่ไหมนะอะไรเงี้ยเขาก็จะคือร้องไว้ก่อน หลังๆมาตอนนี้ชินนะคิดถึงกระหล่ำป๊อกใช่ไหมแม่นะคะ บาลันดูซีรีส์ดึกเหรอลูกนะคะ เห็นแทนทองเมื่อวานค่ะหมอต่องโพสต์ค่ะหล่อมากตัวกลมป๊อก บาลันจะค่อนข้างแข็งแรงนะคะเพราะว่าเป็นเชือกเดียวในกลุ่มช้างปางบุญเลยที่เราจะไม่มัดเขานะคะก็คือให้เขาเดินในบริเวณที่โขลงของเขามัดอยู่ในตอนกลางคืนแม่เขาก็จะเดินไปทั่วเลยนะไปหาคนนั้นหาคนนี้หาพี่สาวหาป้าหายายแล้วก็ดูดนมเขาไปทั่วเลยนะคะอยากดูดใครก็ดูดนะคะ <laughs> ในโขลงนะคะแทนทองก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ พี่หมันสวัสดีค่ะ
พี่หมัน
พี่หมันบุคคลผู้ลึกลับของเรา
แล้วพายใจแบบเอาไปเก็บที่ไหน ที่เดิม
ไม่แน่ใจน่าจะ ที่ต่ายบอกบ้านในนู้นก่อน
พายใจอยู่ที่เดิมหรือเปล่าร้านพี่โสภา
เอาอยู่ตรงนู้นใช่ไหมร้านพี่โสภาเหรอต้องดูอ่ะเขาบอกว่าคึกคักบ่อยอ่ะ3 วันดี4 วันคึกอ่ะ <laughs> พายใจอ่ะ ให้น้องบารันกับแม่ใบตอง10 ดวงขอบพระคุณมากค่ะ นี่โตขึ้นเป็นหนุ่มหล่อมักจะตาโตเนาะแม่เนาะตาโตคือโตขึ้นก็จะเป็นบ่าวหล่อเหมือนพ่อเขาแน่เลยนะคะงาออกมาแล้วงาตุ๊กปิ๊กตุ๊กปิ๊กนะคะงาน่ารักมากตะมุตะมิมากนะคะ จริงๆใบตองเมื่อก่อนนี้นางเป็นดาวนะแม่นางเป็นผู้นำแฟชั่นในการติดโบเชือกแรกๆของศูนย์เราเลยนะเพราะว่าตอนที่นาง3 ขวบแบบตอนนั้นที่ฉันมาเจอตอนนางอยู่ในลาน 3-4 ขวบก็คือนางติดโบตลอดแล้วก็จะมีรูปวาดที่นางวาดตัวเองในแกลเลอรี่น่าจะยังมีอยู่รูปที่วาดตัวเองติดโบสองข้างนะคือใบตองวาดนะคะน่ารักมากตอนนั้นก็คือเป็นที่โจษจันของนักท่องเที่ยวอุ้ยช้างน้อยแล้วก็ติดโบสองข้างแล้วก็วาดรูปตัวเองด้วย วาดรูปช้างติดโบสองข้างเหมือนกัน พี่หมันคิดถึงภายใจค่ะ <laughs> เห็นหน้าพี่หมันคิดถึงภายใจเลยใช่ไหมแม่
ตอนนี้
สมศรีเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวเราพาไปดูสมศรีกับเด็กๆในห้องเรียนของช้างกันนะคะตอนนี้ให้ดูความน่ารักก่อนเพราะว่าหลายท่านสอบถามแม่ใบตองน้องบาลันเป็นยังไงน้องแสนหวานเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยวันนี้ได้พามาทัวร์ครบเลยนะคะ แต่แม่ใบตองตั้งแต่มีลูกอะเรารู้สึกว่าเขาดุขึ้น <laughs> ดุแล้วก็ดื้อขึ้นนะคะสายตาเนี่ยชัดมากตาเนี่ยชัดมากเลยว่าดุขึ้นนะคะก็คือตาค่อนข้างจะเบิกโพรงแล้วก็ มีความเลิกลักตลอดเวลาไม่ไว้ใจคนที่เข้ามารอบข้างเลยนะคะดูตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าเขาก็ไม่ได้ไว้ใจเราแต่ว่ายังดีที่เขามีอาหารแล้วก็กินไปได้เรื่อยๆก็ไม่ค่อยโฟกัสเราเท่าไหร่นะคะ
ห่วงลูกแหละ
อาจจะเป็นด้วยฮอร์โมนหรือเปล่า เคยคุยกับหมอหมอก็บอกว่าก็เป็นได้ค่ะว่าแบบ
แล้วไปแย่งคาปากแม่ได้ไงนะฮะ
<laughs> ช้างเป็นสัตว์ที่ไม่เหมือนหมาแมวนะทุกคนน้องหมาเนี่ยจะแบ่งอาหารไว้ให้เพื่อนไม่หนอกไหมแต่ช้างจะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่แม้แต่แม่ลูกกันเขาก็จะไม่เหลืออาหารไว้ให้กันนะคะไม่แบ่งเพราะว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะสำหรับช้างเขาจะกินอาหารได้ทั้งวันแล้วก็ดูดซึมได้ในปริมาณน้อยแม่กินไป 100% ดูดซึมได้ประมาณ 30-40% นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องกินอาหารเยอะมากก็เลยไม่แบ่งนะคะไม่ว่าจะรักกันแค่ไหนก็ไม่แบ่งนะคะเป็นแฟนกันก็ไม่แบ่งเป็นแม่ลูกก็ไม่แบ่งนะคะกินได้หมดกินเลยนะคะ สวัสดีค่ะเป็นเสียงแอดปอปอแอดกระตุยดีใจมากเลยค่ะแอดท่านอื่นก็น่ารักชอบฟังเรื่องเล่าของแอดปอปอกับช้างค่ะ <laughs> ขี้โม้ใช่ไหมแม่อันนี้คือเก็บแต้มบุญมานะคะเป็นบุญเก่า สมัยนี้ไม่ค่อยได้ไปอยู่กับช้างแต่ก่อนเนี่ยปอปอชอบแบบถ้าไม่มีอะไรทำก็จะแว้นมอไซค์เข้าไปอยู่ในป่านะคะไปนั่งอยู่กับพี่ควานเป็นวันเลยไปฟังเขาเล่าเรื่องนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมานี่พอไปอยู่ตึกหน้าไม่ค่อยมีเวลาได้ไปนะคะแล้วก็ค่อนข้างไกลด้วยแหละเลยไม่ค่อยได้ไปนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยชอบไปอยู่ปางแม่วังมากเพราะว่าดิฉันเป็นคนชอบช้างงามากนะคะก็จะชอบไปอยู่ที่ปางแม่วังไปฟังพี่ควานเล่าเรื่องต่างๆแล้วก็รู้สึกว่ากลุ่มช้างงาเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างพิเศษนะคะเขาจะมีลักษณะนิสัย แล้วก็ท่าทางที่ไม่เหมือนช้างอื่นอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือช้างงา ของเราอะค่ะเราไม่ได้เอาออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะเขาก็จะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติเยอะแล้วก็ ค่อนข้างจะอยู่กับควานแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยควานที่อยู่กับช้างงาค่ะก็คือไม่สามารถไว้วางใจหรือเชื่อใจช้างตัวเองได้ 100% เพราะว่าก็จะต้องมีการระวังตัวตลอดเวลานะคะเพราะว่าช้างเขาฉลาดมากพี่ควานจะบอกตลอดเวลาว่าถ้าเดินเข้าไปในหลักช้างงาเนี่ย ไม่พกมีดไปอ่ะเขารู้เลยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะหันกลับมาทำร้ายควานตัวเองด้วยการ <laughs> ทดสอบความสามารถพี่ควานเราตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะการดูแลช้างงาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษพี่ควานก็ต้องมีทักษะ การเคลื่อนไหวที่เร็วการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าที่ดีนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นหน่วยช่วยชีวิตช้างของเราค่ะที่เนี่ยศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรานอกจากโรงพยาบาลช้างแล้วเนี่ยเรามีหน่วยช่วยชีวิตช้างด้วยนะคะซึ่งหน่วยนี้ก็จะประกอบไปด้วยพี่ควานมือฉกาจนะคะส่วนใหญ่พี่ควานของหน่วยช่วยชีวิตช้างก็จะมาจากปางแม่วังหรือว่าปางที่ดูแลช้างงาของเรานี่แหละนะคะแล้วก็จะมีคุณหมอ สัตวแพทย์เนาะอยู่ในนั้นด้วยนะคะเวลาที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินด้านนอกแล้วมีการแจ้งเข้ามาอย่างเช่นช้างตกมันอาละวาดหรือว่าช้างตกใจเตลิดวิ่งเข้าป่าหรือทำลายข้าวของทำลายชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้เราไประงับเหตุเนี่ยทางเราก็จะจัด ทีมหน่วยช่วยชีวิตช้างนี่แหละในการที่จะออกไปกอบกู้ความปลอดภัยแล้วก็ชีวิตให้กับประชาชนคนไทยของเรานะคะ แล้วก็จะมีความพฤหันนะทุกเคสเลยเวลาไปนั่งฟังพี่ควานกลุ่มนี้เล่าให้ฟังก็จะเจอทุกรูปแบบเลยอะ เราก็เลยถามว่าถ้าเป็นช้างสมมติว่าไปเจอช้างแบบเนี้ย ระหว่างช้างที่วิ่งหนีกับช้างที่วิ่งใส่อะพี่อะชอบแบบไหน ส่วนใหญ่แก๊งพี่ควานของเราจะบอกตรงกันเลยว่าชอบช้างที่วิ่งใส่นะคะเพราะว่า เราสามารถจับเขาได้แล้วก็หาวิธีรับมือเอาอุ้ยเราก็เลยบอกฮะมันตรงข้ามกับที่เราคิดเลยนะเพราะเราคิดว่าถ้าเป็นเราเราจะไม่ชอบช้างที่วิ่งพุ่งใส่เราเพราะเราจะกลัวไหมหนอไหมแต่พี่ควานทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าชอบช้างที่วิ่งใส่เราชอบช้างที่สู้กับคนเพราะว่าเราจะสามารถหาวิธีจับแล้วก็ควบคุมเขาได้ง่ายควบคุมพื้นที่ได้ง่ายเพราะเขาจะวิ่งตามเราวิ่งหาเราแต่ถ้าเป็นช้างที่วิ่งเตลิดกลัวแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าอันนั้นน่ะเหนื่อยเพราะว่าบางทีเขาวิ่งข้ามเขาข้ามดอยเป็นวันๆเลยนะคะเป็นวันๆคืนๆเลยกว่าจะได้ตัวกลับมาเหนื่อยยากแสนเข็ญไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะมันก็โอ้ แต่การที่ช้างพุ่งใส่เราถ้าเป็นเราเราคงไม่ไหวนะแม่ <laughs> น่ากลัวนะคะ